เหลือข้อ คอควายกับงองูนะครับ คอควายเนี่ยเขาให้ข้อมูลมา2ตัวนะครับคือความดันกับอุณหภูมินะ ก็ไปเช็คสถานะเสร็จปุ๊บก็ค่อยมาหาว่าแล้วคุณสมบัติอีก2ตัวจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมนะครับคือ เราจะเริ่มเช็คจากตารางอิ่มตัวก่อนเสมอนะ ทีนี้เขาให้ทั้งความดันทั้งอุณหภูมิมานะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยมันมีทั้งตารางความดันตารางอุณหภูมินะ สารอื่นมันมีแต่ตารางอุณหภูมินะครับ ทีนี้เราก็เลือกได้ว่าเราจะอิงกับตารางอะไรก่อนนะครับ เอาทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะอิงตามอุณหภูมิก่อนนะ โจทย์ถามอุณหภูมิเท่าไหร่นะเราลืมไปแล้วเดี๋ยวนะ200ผมก็ไปเปิดตารางน้ำอิ่มตัวที่เรียงตามอุณหภูมิก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูว่า มันอยู่ในช่วงอิ่มตัวหรือไม่นะครับ ที่ความดัน200ที่ความดันโทษที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสนะครับ ความดันอิ่มตัวที่คู่กับมันเนี่ยก็คือ 1,500 กว่าๆนะครับ ตอนนี้โจทย์สนใจความดันเท่าไหร่นะ 1,400 ใช่ไหม ความหมายของคู่นี้คืออะไรนะครับ ถ้าน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสความดันรอบๆตัวน้ำก็จะต้องเป็น 1,500 กว่าๆใช่ไหม แต่ตอนนี้ความดันมันเป็น 1,400 แปลว่าอะไรครับ เพราะว่าน้ำมันเดือดไปแล้ว หรือยังไม่เดือด หรือกำลังเดือดพอดี เอาใหม่นะ ถ้าน้ำจะเดือดที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสความดันจะต้องมีค่าเท่ากับ 1,500 กว่าๆอันนี้แหละ 1553 แต่โจทย์สนใจความดัน 1,400 คุณตัดไปเลย1ช้อยใช่ป่ะก็คือมันไม่ใช่กำลังเดือดแน่ๆเพราะว่าถ้ามันกำลังเดือดความดันก็ต้องเป็น 1,553 จุดอะไรนี่แหละ แต่ตอนนี้ความดันมันเป็น 1,400 ใช่ไหมก็เหลือ2ช้อยคือ เดือดไปแล้วหรือยังไม่เดือด ใครว่าเดือดไปแล้วบ้าง ไม่มีความเป็นกลางในโลกนี้นะครับ อย่านั่งนิ่งนะครับเลือกสักอย่างนึงนะ ใครว่าเดือดไปแล้วบ้างครับยกมือหน่อย ใครว่ายังไม่เดือดครับ โอเค ที่ว่าเดือดไปแล้วเหตุผลคืออะไรอ่ะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหม ผมพูดไป2รอบแล้วอะสำหรับวันจันทร์กับวันพุธอะ3รอบแล้วด้วย คือคุณนึกภาพว่าถ้าเกิดมีคนกดหัวคุณอยู่อะ คืออย่างอันเนี้ยถ้าเกิดคุณจะเดือดที่อุณหภูมิ200ใช่ไหมก็ต้องมีคนกดหัวคุณอยู่ด้วยความดัน 1,500 กว่าๆแต่ตอนเนี้ย มันกดอยู่ 1,400 แต่ว่ามันกดอยู่ไม่อยู่เนี่ย ตอนนี้มันออกแรงแค่ 1,400 เนี่ย แปลว่ามันกดไม่อยู่ใช่ไหม ถูกไหมก็แปลว่ามันก็จะเดือดไปแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยคือผมก็นึกภาพในหัวผมแบบนี้นะ นึกภาพออกไหมเนี่ย คือผมพูดเรื่องนี้ไป 2-3 รอบแล้วไปดูคลิปย้อนหลังเอานะผมจะพูดเทียบกับตอนที่ต้มน้ำเมื่อกี้ครับคือ ถ้าคุณต้มน้ำที่ความดัน1บรรยากาศมันจะเดือดที่100องศาเซลเซียสใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณขึ้นไปต้มน้ำบนยอดเขาอะที่อากาศมันเบาบางกว่า ความดันรอบๆตัวมันต่ำกว่า1บรรยากาศอะ ถามว่าน้ำมันจะเดือด ง่าย ขึ้นหรือยากขึ้น เปรียบเทียบแบบเดียวกับเมื่อกี้เลยคิดว่ามันเดือดง่ายหรือยาก กว่าเดิม ตอนขึ้นมาอยู่บนยอดเขาความดันก็จะต่ำกว่าบรรยากาศใช่ไหมเพราะอากาศมันเบาบางกว่าใช่ไหม คิดว่ามันจะเดือดที่อุณหภูมิสูงกว่า100หรือต่ำกว่า100คือเดี๋ยวผมก็เหน็บแนมอีกอย่างอันนี้แม่งความรู้รอบตัวมากเลย ตั้งแต่ประถมแล้วด้วย อากาศเบาบางกว่าก็เปรียบเสมือนกับคนกดหัวคุณด้วยแรงน้อยกว่าเดิมอ่ะ แล้วคุณจะเดือดที่100ก็ล่ะ มันก็จะเดือดที่ต่ำกว่า100ใช่ไหมมันจะเดือดง่ายกว่านึกออกไหมครับมันจะเดือดง่ายกว่าไปดูคลิปย้อนหลังนะผมพูดเรื่องนี้ไป 2-3 รอบ โอเคไหมอารมณ์เดียวกันครับคือถ้าคุณจะเดือดที่200ต้องมีคนกดหัวคุณอยู่ด้วยแรงดัน1553กว่าๆนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้มันกดอยู่แค่ 1,400แปลว่าอะไร มันกดไม่อยู่ใช่ไหมคือมันเดือดไปแล้วอ่ะ นึกออกไหมครับพอเดือดไปแล้วมันก็คราวนี้ไม่ได้ตกอยู่ในพื้นที่ของ อิ่มตัวแล้วนะมันขยับไปเป็นฝั่ง superheated แล้วนะ นึกออกไหมครับพอมันกดไม่อยู่มันก็เดือดไปแล้วใช่ไหมเดือดไปแล้วก็คือไปพื้นที่ที่3แล้วนะคือเป็น superheated vapor นะครับคุณก็ต้องเปลี่ยนตาราง โอเคไหมคุณก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ตาราง superheated vapor อันนี้คือเราดูอิงอุณหภูมินะ โอเคนะ ลองดูอิงกับตารางความดันบ้างนะ ความดันเขาสนใจเท่าไหร่นะ 1,400ใช่ไหม ถูกไหมผมก็ไล่หา 1,400ก่อนนะ อ่ะ อันนี้คือตารางน้ำอิ่มตัวที่เรียงตามความดันนะครับ เขาสนใจ 1,400ใช่ไหม ถูกไหม อุณหภูมิอิ่มตัวที่อยู่ข้างๆมันคือ195 เฮ้ยความดัน 1,400 แบบเมื่อกี้ แล้วอุณหภูมิ ทำไมมันไม่สอดคล้องกันวะเดี๋ยวนะ ตารางน้ำอิ่มตัวที่เรียงตามความดันแล้วเราสนใจความดัน 1,400 กิโลปาสคาลใช่ไหม อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว อุณหภูมิอิ่มตัวที่เขียนอยู่ข้างๆกันก็คือ195องศาเซลเซียสใช่ไหมอันนี้พูดเป็นความหมายคือว่าถ้าน้ำอยู่ที่ความดัน 1,400 กิโลปาสคาล ถามอีก 1,400 กิโลปาสคาลนี่เยอะหรือน้อย ในหัวคุณเริ่มคิดว่า กูจะเทียบกับอะไรวะเนี่ยเยอะหรือน้อย หรือว่าใครไม่มีอะไรเลยคุณรอฟังอย่างเดียว เทียบกับอะไรดีครับ ไอ้ที่ว่าจะพูดว่า 1,400 กิโลปาสคาลนี่เยอะหรือน้อยไม่เทียบกับอะไรดี ถ้าเป็นผมก็จะจับเทียบกับความดันบรรยากาศนี่แหละมันใกล้ตัวสุด ความดัน1บรรยากาศเท่ากับกี่กิโลปาสคาลครับ อันนี้เดาใช่ไหม ไปดูคลิปย้อนหลังนะ เราพูดเลขนี้เยอะมากนะ1ความดันบรรยากาศคือ 101.325 กิโลปาสคาลนะครับ อันนี้คือเลขที่ควรจะจำได้1ความดัน1บรรยากาศคือ 101.325 กิโลปาสคาลอันนี้ 1,400 ก็แปลว่า อันนี้คือ 14 เท่าบรรยากาศ โอเคไหมครับ โดยประมาณ เยอะไหม14 เท่าบรรยากาศ ไม่รู้อ่ะ คราวที่แล้วผมก็เลยไปเทียบกับว่าคุณเติมลมยางเนี่ยคุณเติมที่ความดันเท่าไหร่ครับ มึงเคยเติมลมยางบ้างไหมเนี่ย เติมแต่จักรยานกับมอไซค์ใช่ไหมเอามือบีบๆเอาใช่ไหมกูไม่รู้หรอกความดันเท่าไหร่เคยเติมลมยางรถยนต์บ้างไหมครับเติมเท่าไหร่ครับ35หน่วยเป็น ปอนด์ หน่วย เต็มๆคือปอนด์ มันไม่ได้จบแค่ปอนด์ ปอนด์ PSI อ่ะปอนด์ต่อ PSI ย่อมาจากอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ก็รู้ไว้ซะ PSI ย่อมาจาก Pound Force per Square Inch ปอนด์ต่อตารางนิ้วใช่ไหมปอนด์แรงต่อตารางนิ้วหนึ่งบรรยากาศ มีกี่ PSI ครับ เมื่อกี้รู้หน่วย SI ไปแล้วนะ ว่าเป็น 101.325 กิโลปาสคาลนะครับแล้วถ้าเป็นหน่วยอังกฤษล่ะ1บรรยากาศเท่ากับกี่ PSI ความรู้รอบตัวนะครับ 14.7 หรือว่า 14.696 เพราะฉะนั้นตอนที่คุณเติมลมยางเนี่ยคุณเติมกี่เท่าบรรยากาศ2 กว่าๆใช่ไหมถูกป่ะคุณเติม30 32 35อะไรก็แล้วแต่คุณอ่ะแต่ว่า1บรรยากาศมัน 14.7 อ่ะ ก็เท่ากับลมยางที่คุณใช้กันอยู่เนี่ยมันคือประมาณ2เท่าบรรยากาศใช่ป่ะ โอเคไหม เคยเห็นปั๊มลมใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นถังมีสายพานมีลูกสูบอยู่บนหัวมันอ่ะแล้วเวลาเราเปิดมันก็เสียงดังๆหน่อยแตกๆแตกอะไรของมันไป ไอ้นั่นอ่ะ มันสร้างแรงดันประมาณเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย อันนั้นจะสร้างแรงดันประมาณ 6-7 เท่าบรรยากาศนะครับ เราจะเห็นมันเขียน 6-7 บาร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆ1บาร์มันไม่ใช่1บรรยากาศนะ1บาร์มันคือ100กิโลปาสคาลแต่ว่ามันใกล้เคียง 101.325 บางทีเราก็เลยมักจะเรียกมั่วๆว่า1บาร์ประมาณ1บรรยากาศแต่จริงๆมันไม่เท่ากัน โอเคไหมก็ให้มีความรู้สึกว่าโอเคลมยางแม่ง2บาร์เครื่องปั๊มลมของเราที่เราแบบเอามาเติมลมจักรยานเราเนี่ยก็ประมาณ 6-7 บาร์ทีนี้ก็14เท่าบรรยากาศ ก็ประมาณ14บาร์อะไรเงี้ย โอเคไหมก็จะได้รู้สึกว่ามันเยอะมันน้อยนะครับ โอเคไหมเนี่ยสร้างความรู้สึกพวกนี้ไปเรื่อยๆนะอ่ะถ้าเกิดความดันคุณเนี่ย 1,400 อ่ะมันจะต้องเดือดที่195องศาเซลเซียสแต่ตอนนี้อุณหภูมิมันเป็น200แปลว่าอะไร เดือดแล้วยังหรือยังไม่เดือด โอ้อย่างนี้ชัดชัดเลยใช่ไหมอุณหภูมิสูงกว่าจุดเดือดนี่แปลว่ามันเดือดไปแล้วใช่ไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันจะเลยพื้นที่อิ่มตัวไปแล้วอ่ะมันก็ไปตกในพื้นที่ไอร้อนยิ่งยวดใช่ไหมเพราะฉะนั้นตาราง saturated เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วต้องไปใช้ตาราง superheated เราก็ไปเปิดครับ superheated vapor ของน้ำ อันนี้ คราวนี้เราก็จะเห็นตารางเป็นก้อนๆเนาะเป็นก้อน ที่ความดันต่างๆใช่ไหมแล้วก็ที่อุณหภูมิต่างๆนะครับ เราสนใจ 1,400 ใช่ไหมเราก็ไล่หาดูได้มี 1,400 ให้เราใช้ไหมนะครับ โอ้โชคดีมากเลยมี 1,400 ให้ใช้อ่ะดูหน่อย แล้วก็อุณหภูมิ200ใช่ไหมอุณหภูมิ200ความดัน 1,400 เราหาปริมาตรจำเพาะได้ไหม นี่ ใช่ไหมจุด14302เนาะ คอลัมน์นี้คือคอลัมน์ปริมาตรจำเพาะเนาะ ความดัน200ปริมาตรจำเพาะ จุด14302นะครับเปิดเจอไหม โอเคไหมเราก็ตอบได้เลยเนาะ14302อันนี้ก็คือ1กิโลกรัมมีปริมาตรเท่านี้เท่าไหร่อ่ะ143ลิตรอ่ะก็นึกภาพเอาว่า143ลิตรนี่มันใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับ กลับไปทำใช่ไหม ก็กลับไปที่โจทย์เนาะอันนี้เป็นข้อคอควายนะครับ ก็ไปจดไว้ คอควายยังคงเป็นน้ำอยู่นะความดันเท่ากับ1400กิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็อุณหภูมิ200ถ้าเกิดจะจดให้ตัวเองเข้าใจก็จดแบบที่เมื่อกี้เราดูกันไปทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ถ้าดู ตาราง Sat Water เนาะ เรียงตามอุณหภูมิ เด็กๆเคยสงสัยไหมว่าครูสอนเลขทำไมต้องให้เราเขียนวิธีทำอะไรเยอะแยะไปหมดเขียนเป็นหน้าๆเคยสงสัยไหม มันช่วยให้คุณเรียบเรียงความคิดเป็นระบบนะคณิตศาสตร์นี่ คณิตศาสตร์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสายวิทย์สายศิลป์นะเพราะว่าคณิตศาสตร์สอนให้คนมีตรรกะมีลำดับในการคิดนะครับมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลนะอันนั้นคือจุดประสงค์ของคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าดูตารางอันนี้เรียงตามอุณหภูมิใช่ไหมพบว่าใช่ไหม ที่ T เท่ากับ200ใช่ไหม มี ความดันอิ่มตัวเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะเมื่อกี้155อะไรวะ หาก่อน 1553.8 แต่ T ที่สนใจ คือ 1,400 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น น้ำเดือด ไปแล้วนะครับหรือว่า เลย สภาวะอิ่มตัวไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตอบว่ามี สถานะเป็นไอร้อนยิ่งยวด อะไรเงี้ยนะเราก็จดคำอธิบายให้ตัวเองเอาไว้อะเผื่อเวลาแบบเรามาดูย้อนหลังอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบ นึกออกว่าอ๋อตอนนั้นเราทำนี่ความคิดเราเป็นอย่างนี้ไว้ หรือว่า อีกมุมนึงนะครับสมมติผมบอกว่าถ้าดูตาราง เขียนไม่เป็นภาษาคนแล้วแป๊บนึง ถ้าดูตาราง น้ำอิ่มตัว ที่เรียงตามความดัน ใช่ไหม พบว่าที่ P เท่ากับ 1,400 กิโลปาสคาล มีอุณหภูมิอิ่มตัวเนี่ยเท่ากับ195อะไรสักอย่างนะหาก่อน 195.07 แต่ อุณหภูมิที่สนใจ คือ200เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันน้ำเดือดไปแล้ว ก็เป็น ไอร้อนยิ่งยวด โอเคไหมแล้วเราก็ เปิดตาราง Superheated Water ใช่ไหม ที่ความดัน 1,400 อุณหภูมิ200นะครับ มีค่า V เท่าไหร่1,400อุณหภูมิ200ค่า V ก็14302ใช่ไหม หน่วยก็เป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมใช่ไหมปริมาตรจำเพาะมันต้องเป็นค่าต่อ1หน่วยมวลนะครับ ทีนี้ มันเป็น I 100% น่ะเขาถามค่า x อะครับค่าคุณภาพ I จะตอบเท่าไหร่ มันเป็น I ร้อนยิ่งยวดแปลว่าเป็น I 100% ใช่ไหมนิยามของ x คืออะไรนะมวลของส่วนที่เป็น I หารด้วยมวลทั้งหมดใช่ไหม ตอบ x เท่ากับ x เท่ากับ คิดอะไรมากมายว่า x เท่ากับ x เท่ากับ x เท่ากับ1ถ้าเอานิยามแบบคมๆนะคือเอานิยามแบบเป๊ะๆนะจริงๆต้องบอกว่า x ไม่มีค่า คือ จริงๆแล้วอ่ะค่า x มันใช้กับจังหวะอิ่มตัวนึกออกไหมครับตั้งแต่ของเหลวอิ่มตัวของผสมอิ่มตัวยันไออิ่มตัวใช้แค่นั้น แต่ตอนนี้มันเลยไปยังพื้นที่ที่เป็นไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วใช่ไหมจริงๆจะตอบว่า x ไม่มีค่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราคงไม่ได้ ยึดอะไรแบบ เป๊ะขนาดนั้นอ่ะเราก็ตอบว่า x เท่ากับ1แล้วก็เป็น i ล้วนๆใช่ไหมตามนิยาม x ก็เป็น 1.0 หรือว่า 100% ใช่ไหม ก็ตอบแล้วนะครับ เราก็มาเขียนตรงนี้ใช่ไหม ปริมาตรจำเพาะเท่าไหร่นะเมื่อกี้1 4 3 ลืมไปแล้วอ่ะ143อะไรอ่ะ เท่าไหร่วะ02ไหมแล้วก็ I ก็คือ 1.0 ใช่ไหม ดูนี่ไงผมก็ยังเฉลยว่าขีดทิ้งเลยเห็นปะ เห็นไหม ใช่ไหมก็คือโดยนิยามแบบเป๊ะๆเลยอ่ะคือค่า x มันจะใช้สำหรับจังหวะอิ่มตัวเท่านั้นอ่ะอันนี้มันเป็นจังหวะไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วจริงๆเราก็จะไม่ดูมันใช่ไหมแต่ว่า บางตำราก็บอกว่าก็เท่ากับ1ไงก็มันเป็น i ล้วนๆอ่ะก็แล้วแต่ถ้าจะใช้นิยามแบบ เป๊ะเลยแบบคมกริบเลยก็คือต้องตอบว่า ไม่มีค่า x เพราะมันเลยจังหวะอิ่มตัวไปแล้ว แต่ว่าถ้าตอบแบบสบายๆก็ก็นี่ไงเป็น i ล้วนก็เป็น1โอเคไหม อ้าวสอนแบบนี้แล้วแม่งตอนสอบกูตอบ แล้วจะให้กูตอบอะไรก็มันก็ตอบแบบที่กูบอกเมื่อกี้ นึกออกไหมทุกอย่างมีเงื่อนไขกำกับหมดนะชีวิตอะนึกออกไหมถ้าตอบ ว่าไม่ได้ก็เพราะว่าค่า x แม่งใช้กับช่วงอิ่มตัวเท่านั้นอย่างเงี้ยคุณก็ต้องตอบแบบนี้ใช่ไหม ระบุไม่ได้ว่า x เป็นค่าเท่าไหร่เพราะว่าค่า x มีเฉพาะช่วงที่เป็นสภาวะอิ่มตัวเท่านั้นก็ตอบอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าก็ผมมองว่ามันเป็น i ล้วนๆนะผมก็บอกว่า x เท่ากับ1นะ ก็ได้ โอเคไหมครับ รู้เรื่องไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ยผมพูดอะไรเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ย กำลังจะบอกว่ามันไม่มีอะไรถูกผิด 100% นะครับ มันแล้วแต่เงื่อนไข แล้วแต่มุมมองแล้วแต่เหตุผลที่คุณให้อ่ะนึกออกไหม นึกออกไหมครับเนี่ย นึกออกไหมชีวิตมันเป็นแบบนี้นะครับมันไม่มีอะไรถูกผิด 100% นะครับก็ฝึกไว้ว่าเวลาคุณมองว่าไอ้นี่ผิดอ่ะแล้วเหตุผลคืออะไรแล้วมองว่าไอ้นี่ถูกอะเหตุผลคืออะไรก็พูดไปด้วย โอเคนะครับอย่าไปตอบด้วนๆฟันธงอย่างเดียวว่าผิดถูกแต่ว่าเหตุผลไม่ให้อย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้ โอเคไหมเนี่ยโอเคไหมครับไปดูข้ององูต่อยังไม่ได้เขียนนี่เลย PV diagram